สวัสดีครับสองสี่แบตเตอรี่เดลิเวอรี่ by อีสานแอร์ออโต้สวิตนะครับ นี่สาขาบุรีรัมย์ สองสี่แบตเตอรี่บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง สาม สาม หนึ่ง แปด นะครับ ก็มีแบตเตอรี่ แบตใหม่แบตมือสองนะครับ มีไว้คอยบริการมากมาย นะครับ หน้าร้านของเรา จะอยู่ เยื้องๆกับแมคโครบุรีรัมย์นะครับนู้นแมคโคร เส้นแมคโครบิ๊กซีนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นบิ๊กซีร้านจออะไหล่นะครับ ร้านเราอยู่กลางๆนะครับ อยู่คนละฝั่งเยื้องๆกัน นี่นะครับ มีแบตเตอรี่ใหม่แบตเตอรี่มือสองนะครับ แล้วก็ของเราจะมีสาขา สุรินทร์นะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เรียกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ อำเภอนางรองอำเภอลำปลายมาศนะครับ ก็ทุกสาขานี่โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับเนี่ย ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง สาม สาม หนึ่ง แปด นะครับ นี่เบอร์ผมเองโทรโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เฉพาะลูกค้านะครับ เฉพาะลูกค้า ปัจจุบันและลูกค้าอนาคตนะครับ ถ้าโทรมา อย่างอื่นไม่ต้องโทรนะครับ ผมนอนดึกๆบางคนโทรมาผิดโทรมาผิดบ่อยนะครับ เบอร์นี้ นี่มีแบตใหม่แบตมือสองนะครับ รุ่นหลักๆของเราก็จะเป็นพวก เอฟ บี จี เอส สาม เค นะครับ แบตมือสองก็จะมี นี่นะครับ ราคาเบาๆ มีทุกสาขาครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ นางรองลำปลายมาศ อ่านี่ช่วงจะปีใหม่แล้วนะครับจะให้โปรโมชั่นสักหน่อย นี่นะครับ ท่านที่โทรมาเบอร์นี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแบตช่วง ช่วงนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง สาม สาม หนึ่ง แปด นะครับ ให้โทรมาก่อนนะครับ แล้วผมจะให้ส่วนลดนะครับ ให้ส่วนลด ส่วนลดนี่ไปบอกกับลูกน้องหน้าร้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดส่วนลดไปนะครับ ลดให้ไปเลยแล้วครับ ลูกละหนึ่งร้อยบาท จากราคาปกติที่ขายอยู่หน้าร้านนะครับ ทุกสาขานะครับ ทุกสาขาเลย โทรมาเบอร์นี้แล้วผมให้ส่วนลดนะครับ ช่วงปีใหม่ ถ้าแบตเริ่มสตาร์ทอืดแล้วเปลี่ยนไว้เลยนะครับ เพราะปีใหม่ผมไม่รู้ว่า สาขาไหนเราจะเปิด standby บ้างนะครับ เพราะลูกน้อง ประจำไว้สาขาละคน บางคนเขาอาจจะมีธุระไปพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องนะครับ ไม่ได้รับประกันว่าร้านไหนจะเปิด on ได้นะครับ เพราะลูกน้องก็คงจะมีธุระไป แต่ว่าผมหยุดให้อ่ะวันที่สามสิบเอ็ด กับวันที่หนึ่งแต่บางคนเขาก็จะไม่หยุดครับ ร้านไหนไม่หยุดก็จะออนคอยบริการอยู่แต่ถ้าร้านไหนหยุดก็ อาจจะช่วยไม่ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าแบตของท่านเหลือกำลังไฟน้อย ก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับช่วงปีใหม่นี่หาที่เปลี่ยนแบตยากนะครับร้านส่วนมากเขาจะปิดกัน โอเค สองสี่แบตเตอรี่ เมืองบุรีรัมย์ เมืองสุรินทร์อ่าเมืองนางรองเมืองลำปลายมาศนะครับ โทรได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง โทรเรื่องซื้อแบตนะครับ ซื้อแบต คุยได้แต่ถ้า ให้ชาร์จแบตนี่เราไม่ลุกมาชาร์จให้นะครับมัน คุ้มค่าอดนอนชาร์จให้ไม่ชาร์จกลางวันนะครับ บางท่านโทรให้ชาร์จแบตให้หน่อยตีหนึ่งตีสองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ดูความ เหมาะสมด้วยเหมือนกันนะครับที่ร้าน โอเค ฝากร้านเล็กๆของเราด้วยนะครับ โปรโมชั่นอย่าลืมนะครับโทรมามีส่วนลด ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง สาม สาม หนึ่ง แปด นะครับช่างยงคนเดิมโอเคขอบคุณครับ